เซอร์ไพรส์ ค่ายยักษ์ใหญ่จ่อเปิดตัวพรีเซนเตอร์ระดับโลกขวัญใจคนไทย มีรายงานว่า ทรู ไอ ดี เตรียมเผยโฉมหน้าพรีเซนเตอร์ซุปตาร์ระดับโลก สิบแปด ธันวาคม สี่ทุ่มทางแอป ทรู ไอ ดี ช่อง ทรู โฟร์ ยู และ ทรูวิชั่นส์ ช่อง ทรู สปอร์ต ทู คาดเป็น ลิซ่า BLACKPINK วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวจากกลุ่มทรูเปิดเผยว่า บริษัทเตรียมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ซุปตาร์ระดับเวิลด์คลาสของไอดอลแห่งยุคนี้ ทั้งในสายดนตรีและแฟชั่น เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่เป็นผู้นำด้านเอนเตอร์เทนเมนต์ระดับเวิลด์คลาส ผ่านภาพยนตร์โฆษณาล่าสุดของ ทรู ไอ ดี ในช่วงการถ่ายทอดฟุตบอลสดโลกรอบไฟนอล ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ทางแอปพลิเคชัน ทรู ไอ ดี ทรู โฟร์ ยู และ ทรูวิชั่นส์ ช่อง ทรู สปอร์ต ทู อย่างไรก็ตาม เป็นที่คาดการณ์ว่าซุปตาร์ระดับโลกแห่งยุคดังกล่าวคือ ลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือ ลิซ่า BLACKPINK โดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าลิซ่าจะเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับสินค้าในเครือ ซี พี บริษัทแม่ของกลุ่มทรูด้วย ซึ่งกลุ่มทรูเองก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนจัดคอนเสิร์ต BLACKPINK เวิลด์ทัวร์ ที่จัดขึ้นในช่วงไทย ช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตาม ต้องรอฟังความชัดเจนอีกครั้ง